มากับฝน โอ้ ฝนแม่ง มาอีกแล้วอยู่บ้านแดดร้อนชิบหาย ออกมาฝนจะตกโอ้ มาตีกระสูบน้ำไหลกันนะครับ เอาลิ้นยาวสักหน่อยนะเพราะว่าน้ำแรงอยู่ เดี๋ยว อุปกรณ์ที่ใช้แล้วครับวันนี้ก็ คันนี้เป็นคันของ K-Lab นะครับ เป็นแบรนด์คนไทยนะครับที่ทำพวกอะไหล่แต่งรอกอัลฟาที่ผมใช้อยู่ด้วยนะ คือเลือกใช้คันนี้เพราะว่ามันเป็นคัน4ท่อนมันพกพาสะดวกนะครับ และอีกอย่างอ่ะผมชอบอะไหล่แต่งของ K-Lab อยู่แล้วด้วย ส่วนรอกเป็น Shimano Cardiff CI4 นะครับ สายเป็น YGK 0.8 นะ ตรงนี้พื้นค่อนข้างชันนะครับมันเป็นสันเขื่อน เดี๋ยวเราลองดูกัน สายช็อค20 ปอนด์ของดูลคิงนะครับ เหยื่อก็เป็นปักรัวมัตเตอร์นะครับ ลองดูน้ำแรงด้วย มีปลาสวนน้ำขึ้นไปด้วยนะ น่าจะมีตัวอยู่อุ้ยกัดเว้ย กัดไม่โดนนะครับ ก็แรง อยู่บ้านแดดยังร้อนอ่ะออกมาฝนตกฝนจะตก เร็ว โอ้เบรกออกเลยเว้ย หายแล้ว เดี๋ยวปล่อยสายก่อนนะ เดี๋ยวปล่อยสายก่อนนะ เดี๋ยวเล่นเข้าเลนในฮะ มันพาไป เดี๋ยวสายมันจะบาดสีกับปูนขาดหมดนะครับ ไปเลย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  เข้าเลนในแล้วนะครับ กระสูบนะครับ อยู่ค่อนข้างสูงนะเดี๋ยวผมเดินกลับก่อน เต็มคำ มันลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงที่ที่เคยเดินกันอะจุดเนี้ยนะครับที่เคยเดินลงกันอะมันน้ำไม่ขึ้นนะ อันนี้ตียัดไปตรงช่องนู้นนะครับ ตรงช่องที่มีไม้กลางน้ำครับตรงหน้านั้นเลย จังหวะตีแม่นตอนแรกกัดไปทีนึงนะ มาไม้นี้ไม่รอดครับ กระสูบ ไซส์ก็พอใช้ได้นะครับ ถามว่าตัวใหญ่ไหมก็ยังถือว่าไม่ใหญ่นะครับ มันใหญ่ได้กว่านี้เยอะมากนะครับกระสูบอะ แต่บวกกับแรงน้ำด้วยก็โอเคครับคันแม็ก6โอ้ยเข้าเหงือกเลยว่ะ จะรอดไหมเนี่ย ขออนุญาตไม่ปล่อยนะครับตัวเนี้ยจริงๆอ่ะกระสูบผมตกแล้วผมปล่อยนะ แต่ตัวเนี้ยมันคือเบ็ดไปเกี่ยวเหงือกอะครับ แล้วเลือดสาดเลย ผมว่าปล่อยไปไม่น่ารอดอะ เอ้ยดิ้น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  เลือดสาดเลยนะครับ เดี๋ยวไปทอดให้แมวกินนะ ทิ้งไปก็ตายถ้าเกิดปล่อยไปก็ตายเปล่านะครับเอาไปให้แมวกินดีกว่า ดูกันต่อนะครับเดี๋ยวตีเค้นเลย